สวัสดี เอฟ ซี สู้คู่สู้คน เป็นจังไดน้อมื้อนี้ห้าน้อย แตกบ่แม่นแตกพี่น้อง เข้าหมดสุรอบสี่น้อยเลยพี่น้อง มีสองเด้งก็มีเขาบนรางเฉพาะกิจนี่ เขาบนรางเลยเนาะพี่น้อง เขางามๆเลยพี่น้องว่าจังได ผู้มาส้มมาเสียเนาะ ผู้ติดตามห้าน้อยแต่สุขูสุคนบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง เอื้อนกันมาหลายๆในพวก เสี้ยนหลุดเสี้ยนนั่นทั้งหลายเนาะ นักหลุดนักนักหลุดนักวิ่งทั้งหลายเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย ทุกคนทุกคนเด้อนักวิ่งนักหลุดทั้งหลายเข้ามาเข้ามา บางมือก็มี ไหลมาแตกไหลมา เข้าตัวจออยู่ดอกพี่น้องแต่หลุดนี่บ่ผิดจักเถื่อ มือนี่ เข้าซีน้อย เข้าซีน้อยแต่ได้หาเด้อพี่น้องเด้อ ซีน้อยเข้าแต่ได้หา เฉพาะกิจนี่ได้สองนะได้สามสองกับสิบสามนะพี่น้องวิ่งสามวิ่งสี่สาม สามทำงานสองตำแหน่งเลยสาม ทำทั้งบนทั้งล่างสาม ลงมาพิเศษกะ ศูนย์สามกะ ศูนย์ก็ทำงาน เป็นเก้าศูนย์พี่น้อง ลงมาปกติ สามก็ทำงานอีกเป็นสามเจ็ด ลงมา วี ไอ พี แปดก็ทำงานอีก เป็นแปดสอง เป็นหะ เป็นเข่าซี่รอบแต่ว่าได้หา ได้ทำงานได้หาได้หาเด้งเนาะพี่น้องเนาะซี่รอบหาเด้ง สมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะเป็นแซมมือนี่เป็นแซมเลย ห้าน้อยเป็นแซมเลยพี่น้องเอ้ยห้าน้อยปูขุนเป็นแซมมือนี่ ได้แซมแล้ว มาเขามาส้มมาเสียกันเด้อจักหน่อยก็สิได้เสียเล่าพัฒนากันแล้วเล่าพัฒนาก็กำลังมา ปูขุนก็จับให้ เฉพาะกิจนะพี่น้องจับให้ ไล่ให้พี่น้องฟังกัน ของวันที่สองจับคู่สี่สาม เจ็ดหก เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ วิ่งสี่สาม กลมเด่นสี่สาม ลูด ได้สามพี่น้องได้ได้ได้สองสองตำแหน่งเลยคือสามสองกับหนึ่งสามบนล่าง บนสามสองล่างหนึ่งสามสามตัวเดียว ได้สองเข็มขัดนะพี่น้องนะ มือนี่สามได้สามเข็มขัด กลุ่มสามกลุ่มศูนย์นี่ กลุ่มนี่ ติดมาตลอดนะพี่น้องเนาะพิเศษ จับคู่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสามหก วิ่ง ถ้าเขามาวิ่งอันนั้นก็สาม เป็นหกขานะพี่น้องก่อนวิ่ง เอาเอาอันเดียวนี่ละพี่น้องเอ้ยได้ศูนย์พี่น้อง เป็นเก้าศูนย์ ถ้ามาตัวสำรองหกก็ได้หก ก็ได้หกขานำพี่น้องแต่ว่าพี่น้องว่าเขามาดอกตัวสำรอง ปกติก็สามศูนย์พี่น้องจับคู่สามสี่ศูนย์เก้า หกสาม วิ่ง สามศูนย์นะพี่น้องเข้าสามพี่น้องได้สามเจ็ด ตัวสำรองกับเข้าสามคือเก่าได้หกสามบ่เข้าพี่น้อง เข้าสามคือเก่า กลับมา วี ไอ พี บาทนี่ ได้สามเจ็ดแล้วมา วี ไอ พี จับคู่เจ็ดแปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดแปดพี่น้องเขาได้แปด ได้แปดสอง คือมือนี่ ได้ เขาซี่น้อย แต่ว่าได้หารายการนะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาก็สมบูรณ์อยู่ดอก ได้ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่ เหลือ ได้ยอดกระปุกพุ่นละเพราะว่าเขาซี่น้อยเป็นแซมนะพี่น้องมื้อนี้เด้อ ฮานอยเป็นแชมป์เอามาเบิ่งวันที่สามสิ ไปแล้วพี่น้องวันที่สาม ต่อ วันที่สามเลยบ่รอสาแล้วดีใจดีใจมื้อนี้ ว่าได้ ได้เขา เต็มสมบูรณ์ซีน้อยได้เป็นแชมป์เลยมื้อนี้ อาบ่หลายใหญ่ห่างจัดเลยพี่น้อง ของฮานอย จัดเลยจัดเลย ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใด ส่งค่าสมุดปากกามา ดวงจันทร์เอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่บ่ลืมครูบาอาจารย์ ให้ลำลำเรื่อยๆเด้อดวงจันทร์เด้อ สุขมันสุมือสุมือ มีเงินติดกระเป๋าติดถุงติดไทยสุมือสุมือเด้อ เฮงเฮงรวยๆเด้อดวงจันทร์เด้อ ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อดวงจันทร์เด้อ หรือทุกครูทุกคนนั่นละ เอฟ ซี ผู้ติดตามปู ฮานอยปูเอ้า โอ้หลายอย่างห่างจับคู่เลยพี่น้อง จับคู่เลยหกสาม เดี๋ยวเล่าสิมาแล้วเบิ่งเล่าว่าท่าน หกสาม หกห้า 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 หกห้าแล้วก็ หกเจ็ด หกเจ็ด เขาสามคูพี่น้องมือนี้ว่าต้องเอาหลาย วิ่งเลย วิ่งเลยบ่บ่มีสะบ่มีสี่คูหมของเฉพาะกิจนี่ เฉพาะกิจเก่งเด้มือนี่ เลยจัดให้สามคูเลย คักๆเลยพี่น้องวิ่ง หกสาม บ่มีสี่คูจัด จัดเต็มจัดเต็มพี่น้องที่จัดเต็ม จัดให้เต็มเต็มจัดคักๆเลยเด้อ วิ่งหกสาม กลมเด่นหกสาม ล่องหกเจ็ด จัดให้เต็มเต็มจัดให้เต็มเต็ม จัดเต็มจัดเต็มหกสาม พิเศษ พิเศษ สาว่าได้พี่น้องเดียว เล่าไปก่อนเล่า ถ่ายทอดจบก่อน สิบ่ได้รุ่นสิบ่ได้เบิ่งตัวรุ่น เล่าปูขนสิแตกอีกบ่มื้อนี้ งวดที่ผ่านมาได้วิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ได้สามตัวความผลเลขตั้งหลักเลขเคียงเข้าสามตัวเลย พิเศษ จับคู่ สี่สอง ดีใจเด้มื้อนี้ได้ ได้แชมป์ไหม แชมป์ตลอดกาลเลยฮานอย พี่น้องผู้ใดติดตามก็รวยได้ ตลอดเลย ได้ตลอดยังเส้นดวงจันทร์ศิษย์เอก สบายเลยดวงจันทร์ หนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่ง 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 สี่สอง ไปหยังสิงไปหยังลูกไปหยัง ถอยไปเร็วถอยไปเร็ว ดมมึงหยังอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามึงนี่อย่าเข้ามา นอนลงหันละเออนอนลงหันละเออนอนลงหันเออนอนลงนอนลง อย่าเข้ามากวนแม่ละเออนอนลง นอนลงนอนลง สี่สองวิ่ง อย่าเข้ามาเด้อย่าเข้ามาอย่ามาเข้ามากวน นอนลงหันละเออนอนลงหันละ นอนเอฟลงเลยเร็ว เขามากวนหากินหยัง ไปหากินแนวกินก็อยู่นอกพุ่นเอา สี่สองวิ่งพี่น้อง กินหยังเนาะแต่สิ่งนี้เนาะสี่สองวิ่ง กลมเด่นเน้นสี่สอง ล่องหนึ่งสอง ล่องหนึ่งสอง หนังลงหันละเอออย่าเข้ามาเด้อเออ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ปกติ เขามากับบังหนังสือเพิ่นเลขเพิ่นตะเท่า ปกติ เออนอนลงหันโลเออหูจักควมเว้ย นอนแล้วนอนเลย ปกติ จับคู่ เก้า เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าแปด หกเจ็ด หกเจ็ด เก้า หกเจ็ดหกเก้า หกเก้า วิ่ง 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง เก้าเจ็ดวิ่ง วิ่งเก้าเจ็ด กลมเด่นกลมเน้นเก้าเจ็ด ล่องหกเก้า ล่องหกเก้า ล่องหกเก้าแล้วก็ วี ไอ พี วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ สามสี่ สี่ห้า สี่ห้า สองสี่ สองสี่ สามแปด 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 วิ่ง วิ่ง สามสี่ สามสี่วิ่ง สามสี่วิ่ง สามกับสี่วิ่ง กลมเด่นสามสี่ เน้นสามสี่ ร่องสามแปด ไหว เอารถบ่เป็นหยังดอกจำได้อยู่ ขีดเทิงเส้น ช้ำเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่เอาเบอร์ยังลง เอาแต่ชื่อโลโก้ลงอย่างเดียว คือปู่ขุน ปู่ขุน ดีใจหลายมื้อนี้ปู่ขุน ฮานอยได้แชมป์ ดีใจนำ เอฟ ซี ปู่ขุน เอฟ ซี เขาผู้ได้เขา ทุกรอบก็รวยนะพี่น้องเนาะเขาสองรอบก็รวยคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าขันหยุด ขันว่าหยุดแห่งรวยเพิ่มไปเพราะว่ามันเข่าทุกรอบเด้พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้เข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งไว้ติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ผิดให้พลาด ติดตามฮานอยปู่ขุน ทางช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวย ผ่านอยู่ตลอดละพี่น้องบ่ติดบ่ค่าหยังดอก ได้ซับซุมือ กระเป๋าตุงกระเป๋าแน่นกระเป๋าอังกันเสมอนะพี่น้องเนาะ กระเป๋าตุงกระเป๋าแน่นกระเป๋าอัง ให้พี่น้องสู่กูสู่คน ผู้มาติดตาม ฮานอยปู่ขุนเฮงเฮงรวยๆเฮงเฮงปังปังกันสุมือสุมือเด้อพี่น้องเด้อ เขามาแล้วก็ ให้โชคดีให้โชคให้มันกันสุกูสุคน อย่าเจ็บอย่าจนกันครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ลำลำเรื่อยๆกันเฮงๆปังๆกันเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่สุดต่อไปสวัสดี